มาต่อไวยากรณ์ N สี่ นะครับ พาร์ทดาวข้อต่อไป 先生この字はどう書きますか อันนี้เป็นโรงฝึกการเขียนนะครับ เพราะว่ามีเด็กอยู่ข้างในนะครับ ฝึกเขียนตัวอักษรนะครับ โรมาจินี่คันจิใช่ไหม ก็คือตัวอักษรนะครับ เซนเซตัวอักษรตัวนี้นะครับ เขียนอย่างไรโดคาคิมัสกะเซนเซก็บอกว่า มินาไซ เออให้ดูดูสินะครับ นาไซก็เป็นคำสั่งเนาะเนนาไซฮายะคือเนนาไซอ่าแม่สั่งลูกครูสั่งลูกศิษย์แบบนี้นะครับจิตัวอักษรเป็นคำนาม มินาไซเป็น verb นะ แล้วก็โคคุบัง กระดานอะไรครับโคคุคุโรยสีดำคันจิต้องได้นะครับ กระดานไม้นะครับ กระดานสีดำแล้วก็มีโนะมา มีอะไรมาขยายตรงนี้ไหม ถ้ามีอะไรขยายต้องเป็นโนะเนาะคำนามนะครับ แล้วก็มีโอะมานะครับ โอะก็เหมือนกินข้าวนะครับ แล้วตามด้วย verb เนาะโกฮังโอทาเบมัสหาคำนามมา หาคำนาม หา verb มาคำนามอยู่ไหนคำนามอยู่นี่ verb อยู่ไหน verb อยู่นี่นะครับ เหมือนโกฮังโอทาเบมัสเจอโอง่ายที่สุดแล้วนะครับ แล้วอะไรมาขยายโคคุบังครับ ตัวอักษรที่กระดานดำน่าจะแปลว่า เธอก็ดูตัวอักษรที่กระดานดำสิ ฉันเขียนให้เธอแล้วอ่ะทำไมเธอไม่ดูล่ะ เออ หัดดูก่อนนะแล้วค่อยมาถามเซนเซนะ เออ เพราะฉะนั้นสามแมทสองนะครับ ขยายกันอยู่นะครับ แล้วก็มินาไซเนาะตรงนี้นะครับสาม สองอ่ะแทรกด้วยโอนิดนึงนะครับสาม สอง สี่ หนึ่ง黒板の字を見なさいนี่คุณครูบอกนะครับ黒板の字を見なさいถูกต้องกันหรือเปล่าครับ